ครับเพื่อนๆทุกคน กี่ล้อก็พอเที่ยววันนี้พามาเดินถ้ำพญานครนะครับ ก็ เริ่มจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ตรงขายตั๋วก็ เดินไปเดินกลับก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาเดิน ถ้ำพญานครตรงนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่รองเท้าที่เป็น ยางดิบนะครับ เพราะว่ามันจะมี ที่เป็นหิน แกรนิต หินปูน แล้วก็หิน อ่อน นะครับหินแกรนิตกับหินอ่อนเวลา ถูกน้ำนะครับมันก็จะลื่นนิดนึง Können Sie weitergehen? Ja. Weiter, weiter, kein Problem. ก็ พาแขกบ้านแขกเมือง มาเที่ยวเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ทุกท่าน นี่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้น เดินถ้ำพญานคร นะครับเพราะว่าปกติก็จะ มีเรือบริการ ตรง วัด นะครับวิ่งอ้อมเขาไปก็ประมาณ 5 นาทีไปถึง หาดอีกฝั่งหนึ่ง ถึงจะเริ่มเดินนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่มีเรือ ก็ต้องเดินตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรง ขายตั๋ว นะครับ นี่ครับ ถ่ายให้ดู มันก็จะเป็นหินธรรมชาติอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ นะครับก็ทางก็สวย นะครับ เดินง่ายขึ้นกว่า สมัย เมื่อก่อนเยอะครับ นี่ครับทะเล นู่นครับตรงที่เราเดินขึ้นมา ให้ดู ชัดๆ ก็จะมีคลื่นทะเล นะครับเสียงคลื่นซัดๆ จะเดินบนไหลทางก็ได้นะครับ หรือเดินบันได การเดินป่าหรือขึ้นเขาที่สูง นะครับ เริ่มต้น ขอแนะนำเลยนะครับ ค่อยๆขยับ ค่อยๆเดิน เพื่อที่จะ warm up ร่างกาย ก็หมายถึงว่าอุ่น ร่างกายก่อน จะเดินออกกำลังนะครับทุกท่าน ไม่ทันไรเลยหอบแล้วครับท่านผู้ชม เดินมาได้50 เมตร จากข้างล่าง สวัสดีครับฮัลโหล หอบแล้วครับท่านผู้ชม นี่ดูกระบองเพชรที่ขึ้นเอง ตามธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นเขา ธรรมชาติเป็นหิน ชนวน แล้วก็หินแกรนิต นะครับ แล้วก็หิน อ่อน นะครับ เขาลูกนี้ นี่ครับกระบองเพชรที่ขึ้นเอง โดยธรรมชาตินะบ้านเรา นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปทุกที่ ที่มีนันยาง นะครับ พื้นรองเท้านันยาง มั่นใจ นะครับในการไต่เขา เดินเขา สำหรับ4ล้อก็พอเที่ยวนะครับ ก็ ใช้นันยางมาตลอด ในการ เดินป่าก็ดี หรือ ปีนเขาก็ดี นะครับ แถวนี้ก็จะยังมีค่างอยู่นะครับ บางที ถ้าเราโชคดี ก็จะอาจ จะเห็นค่าง มากินลูกไส้ ดูครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ตุลา นะครับ <laughs> Halten Sie, halten Sie hier. Ja, könnte ich machen für Sie. นี่นะครับ สำหรับของแขกแขกบอกรองเท้าลื่น นะครับ นี่ครับขออภัยท่านผู้ชมที่ถ่ายให้ดูรองเท้านะครับสำหรับนันยาง เอาอยู่ นะครับ เพราะว่าพื้นนันยางดีมาก ในการ เล่นตะกร้อ ก็สุดยอดนะครับ เดินหนทางลื่นๆในป่าอย่างนี้ก็ ช่วยได้เยอะครับ แนะนำนะครับท่านใดที่จะมาเดิน ป่าไม่ว่าป่าที่ไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทย ให้ใส่รองเท้าพื้นยางดิบ นะครับขอเน้นเป็นพื้น รองเท้าพื้นยางดิบนะครับ นี่ครับ ทางเดินถ้ำพญานคร นะครับ เขาลูกแรก ยังไม่พ้นเขาลูกแรกเลยครับ เดินมาแล้ว200 เมตร ก็ เขาลูกแรกก็ ขึ้นลง450 เมตร นะครับ นี่ ถ้ำพญานคร Nach links. Es gibt noch schöne Blick oder Überblick. Ja. Hallo.
นี่นะครับ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน ที่ถ้ำพญานคร หัวเขาเตียน Viewpoint นะครับ หรือหัวเขาเทียน Vorsicht bitte. Manche Rutsche, gell? รีวิวแบบเต็มๆครับ แบบไม่ตัดต่อ Vorsicht hier, Rutsche. Gehen Sie zusammen, mache ich dann von Sie. Ja. กระบองเพชรนะครับขึ้นเอง ตามธรรมชาติ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีหินอ่อนนะครับ หรือหินไอ้นั่น หินม้าฟันม้าอะไรประมาณนี้ครับ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ นู่นครับ สวย เป็นวิวบนจุดชมวิวนะครับ
Ну пойдемте.
ครับก็เดินลงแล้วนะครับ จากหัวเขาเตียนนะครับ จุดชมวิวที่เรามาเมื่อกี้ชื่อหัวเขาเตียน หรือหัวเขาเทียนนะครับ อ่านได้หมดเลยตามภาษาอังกฤษ ให้ดูแบบชัดๆนะครับ ว่าทำไมต้องใส่รองเท้า Wie ist das? Schnecke?
1000?
Hä? Schnecke oder was? Oder Erdwurm?
Ja.
ให้ดูเต็มๆนะครับ เขาลูกแรก ของการเดิน ขึ้นถ้ำพญานคร นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเดินลงแล้วนะครับ เขาลูกแรกอยู่ นะครับ นี่ ระยะทางในการเดินลงอีก200 เมตร นะครับ ใครถนัดเดินข้างบนก็เดินข้างบนใครถนัดเดินข้างล่าง ก็เดินข้างล่างนะครับ ในกรณีที่ นั่งเรืออ้อมเขาลูกแรกไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาลูกที่สองยังไงก็ต้องเดินครับนั่งเรืออ้อมไม่ได้ <laughs> Vorsicht, Rutsche, gell? Machen Sie unten ist besser. นะครับก็จะชันประมาณนี้เลยครับ รองเท้าไม่ค่อยดีก็จะต้องเดินข้างล่างพื้นไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดินข้างล่าง <coughs> ส่วนกับผมก็เดินข้างล่างบ้างข้างบนบ้างครับ เพื่อที่จะให้ดู รีวิวเต็มๆ ถ้ำพระยานคร ออเดพระยานคร เฮเลน ภาษาเยอรมันนะครับ prayanakorn Höhlen นะครับ อีก150 เมตรนะครับ นู่นนะครับก็จะเป็นชายหาดตรงที่นั่งเรือมานะครับนั่งเรืออ้อมมาก็จะนั่งเรืออ้อมมาจอดตรงนี้นะครับ
Hier ist so das Richtige, gell?
150 เมตรนะครับ ทางเดินลง ตรงนี้มันชันไปนะครับ เราก็จะเดินทางธรรมดา นี่ครับให้ดูหิน เป็นหินชนวนนะครับท่านผู้ชม หินชนวนกึ่งหินแกรนิตนะครับ แล้วก็กึ่งหินอ่อนนะครับ เพราะว่าเขาลูกนี้ก็จะผสมนะครับ ก็จะมีหินปูน หินชนวน หินแกรนิตนะครับ แล้วก็มีหินอ่อนนะครับ ผสมกัน นี่ครับหนามซุปเปอร์หนามนะครับ เป็นกระบองเพชรซุปเปอร์หนาม จุดชมวิวนะครับ ของถ้ำพญานครนู่นที่มองเห็นอยู่ถ้ำพญานคร นี่ครับ มีจุดชมวิว Gehen Sie zusammen, mache ich von Sie beide.